สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำสินค้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นตู้เชื่อม ยี่ห้อมาลาโน่นะครับ รุ่น MN1-315G 315G คืออะไร และอะไรคือ 315G ง่ายๆครับ 315 นั่นก็คือกำลัง แอมป์ของเขานะครับ ที่เขารับสามารถ ทำได้ก็คือ 315 แอมป์นะครับ หน้าตาก็ ดูดีนะครับ ง่ายๆ พี่ๆที่เป็นนักเชื่อมหรือมือเชื่อมมืออาชีพอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะใช้งานกันประจำอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เวลาตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ปิดอยู่นะครับ เวลาเราจะเปิดเราก็เลื่อนมาทางนี้นะครับ ส่วน พวกนี้ก็คือ หมุน ปรับระดับไฟนะครับ ไปตามแอมป์ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งสูงสุดก็คือ 315 แอมป์นะครับ ต่ำสุดที่ เจ้าตัวนี้ทำได้ก็คือ 70 แอมป์นะครับ สูงสุดมาทางนี้นะครับไปทางนี้นะครับ 315 ไปทางนี้ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง เชื่อม กันดูจริงๆนะครับว่า เจ้า 315G เนี่ยใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ เป็น Marano MN1 315G เดี๋ยวติดตามนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ปรับกระแสไฟที่เราต้องการไว้นะครับ ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ 110 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เชื่อมได้ดีเลยนะครับ เชื่อมได้ดีเลย ก็ร้านซ่อมหรือว่าร้านค้า เหมาะมากนะครับ เหมาะติดร้านไว้นะครับ ทำงานเชื่อมส่งลูกค้าได้สบายๆเลยนะครับ ตอนนี้ สามารถปรับแอมป์ได้ถึง 315 แอมป์เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Marano MN1 315G นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีครับ สวัสดีครับ